สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือเมื่อช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมานี้เองอะสเวน โกรัน อิริคสันเขาก็ได้มาเปิดเผยถึงข่าวร้ายเนาะว่าเขาอะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว และเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่เข้ารับการรักษาต่อ และก็ขอให้หมอช่วยยื้อเวลาให้เขาได้อยู่ในโลกนี้ให้ได้นานที่สุด ซึ่งตัวเขาอ่ะอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งปี และสิ่งที่เขาเสียดายมากที่สุดก็คือ เขาไม่เคยมีโอกาสได้คุมทีมที่เขารักก่อนตาย นั่นก็คือลิเวอร์พูล และพอข่าวมันออกมาครับ แฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็รวมถึงตำนานสโมสรหลายต่อหลายคน ก็ออกมาเรียกร้องกันเต็มไปหมดเลย ว่าให้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นเชิญสเวน โกรัน อิริคสันมาเป็นผู้จัดการทีมในเกมที่ตำนานลิเวอร์พูลนั้นพบกับตำนานอายักซ์ที่จะลงแข่งขันในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ซึ่งก็คือเมื่อคืนนี้นี่แหละครับ พวกนักข่าวเขาก็เลยได้โอกาสครับ เขาเลยไปถามสเวน โกรัน อิริคสันว่าถ้าลิเวอร์พูลเชิญมาจริงๆอ่ะ คุณจะตอบรับไหม สเวนเขาก็ตอบกลับไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้มครับ ผมรับแน่นอน เยอร์เกนคล็อปได้ยินแบบนั้นก็ออกมาตอบรับเลยครับ มาเลย เขาสามารถมาที่นี่ได้เสมอ เขาจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นที่นี่ เขาสามารถมานั่งที่ออฟฟิศผมได้ มาทำงานของผมได้หนึ่งวันถ้าเขาต้องการ และหลังจากนั้นสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ทำการประกาศว่าสเวน โกรัน อิริคสันจะมาเป็นผู้จัดการทีมในเกมตำนานลิเวอร์พูลอายักซ์และพอ confirm ปุ๊บ ผมลงโน้ตทันทีเลยครับ หลังจบเกมนี้ ผมอยากจะขอเล่าเรื่องผู้ชายคนนี้สักหน่อยหนึ่ง และก็เหมือนเดิมเลยนะ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงความรักในเกมฟุตบอลของสเวน โกรัน อิริคสัน มันได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตอนนั้นอ่ะ เขาอายุได้เพียงแค่ สิบ ขวบ ซึ่งมันก็เป็นปีที่ทีมชาติสวีเดนเขาได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วย แต่ว่าสเวน โกรัน อิริคสันเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีโอกาสดูเกมถ่ายทอดสดหรอกครับ เพราะว่าครอบครัวของเขาอ่ะไม่มีเงิน ทีวีเก่าๆแค่เครื่องเดียวอ่ะ พวกเขาก็ไม่มี ดังนั้นไอ้เรื่องของการเข้าไปดูที่สนามอ่ะ เราไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันไม่มีโอกาสแน่ๆ และพอเขาเริ่มโตขึ้น เขาก็เริ่มหาวิดีโอเทปบันทึกเก่าๆดูย้อนหลัง โดยเฉพาะในนัดชิงชนะเลิศ ที่มันเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างบราซิลกับสวีเดนเจ้าภาพ และในตอนนั้นแหละครับ เขาก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นของเด็กคนหนึ่ง และเขาก็ยอมรับว่าเด็กคนเนี่ยมหัศจรรย์มากๆ คนนั้นก็คือเปเล่ เปเล่ในตอนนั้นน่ะ อายุได้เพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเอง แต่กลับได้เล่นฟุตบอลโลกแล้ว และในนัดชิงชนะเลิศ เปเล่ก็ยิงคนเดียวสองประตูด้วย จากที่เขาสนใจฟุตบอลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอ่ะ มันกลายเป็นว่าเปเล่เป็นคนทำให้เขากล้าฝัน ว่าเขาอยากจะลงเล่นให้กับทีมชาติสวีเดนให้ได้สักนัดหนึ่ง แต่ว่า ตลอดช่วงเวลาของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของสเวนอ่ะ เขามีอาการบาดเจ็บรบกวนติดตัวมาโดยตลอด มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถพัฒนาไปเป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้ ก่อนที่เขาจะยอมแพ้ให้กับอาการบาดเจ็บ ตั้งแต่ตอนที่เขาอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปี และหลังจากนั้นเขาก็ได้เริ่มต้นอาชีพผู้จัดการทีม ด้วยการไปเป็นผู้ช่วยให้กับทีม Degerfors ไอ เอฟ ในระดับ ดิวิชั่น สาม ของสวีเดน และเพียงปีเดียว เขาก็ถูกดึงตัวไปเป็นผู้จัดการทีมให้กับสโมสรโกเทนเบิร์ก ซึ่งที่โกเทนเบิร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ย พวกเขามีรอยฮอดสันเล่นเป็นกองหน้าอยู่แล้ว และตลอด สาม ปีที่โกเทนเบิร์ก สเวน โกรัน อิริคสัน สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ สาม รายการ ก่อนที่จะถูกดึงตัวย้ายไปคุมเบนฟิก้าในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบสอง สเวนเขาได้บอกว่าสำหรับผมมันกลายเป็นโอกาสที่ดีที่จะออกจากสวีเดนและกลายเป็นโค้ชมืออาชีพอย่างเต็มที่ผมได้รับโอกาสการเป็นผู้จัดการทีมเบนฟิก้าและผมก็รับมันเอาไว้มันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่เพราะผมไม่เคยออกไปนอกสวีเดนมาก่อนแต่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับตอนที่ผมย้ายจากเดเกอร์ฟรอส ไอ เอฟ ไปอยู่กับโกเทนเบิร์กหรอกนะเพราะว่ามันเป็นการย้ายจากลีกดิวิชั่นสามมาสู่ดิวิชั่นหนึ่งสำหรับผมมันถือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยและสำหรับที่เบนฟิก้าถ้าคุณไม่ชนะอย่างแรกมันแปลว่าคุณนั้นล้มเหลวอย่างที่สองมันแปลว่าคุณนั้นจะไม่มีค่าอะไรเลยแต่ก็นับว่าโชคดีพอที่วิธีการที่ผมนั้นได้ทำที่โกเทนเบิร์กมันก็ได้ผลกับที่เบนฟิก้าด้วยผมโชคดีมากพอที่นักเตะทุกคนนั้นฟังไอเดียของผมไม่ว่าจะเป็นวิธีการฝึกซ้อมวิธีการเล่นและโดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจผมได้บอกกับพวกเขาไปว่าเมื่อคุณออกไปเล่นเป็นเกมเยือนคุณจะต้องไปที่นั่นเพื่อคว้าชัยชนะกลับมาให้ได้คุณจะต้องไม่ออกไปเล่นเกมรับและพอใจกับผลเสมออย่างเด็ดขาดและหลังจากเบนฟิก้าแล้วสเวนโกรัน อิริคสันเขาก็ได้รับข้อเสนอจากหลากหลายทีมในอิตาลีเลยและเขาก็สนใจมากๆเพราะว่าลีกอิตาลีในตอนนั้นน่ะมันคืออันดับหนึ่งของโลกสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะไปอยู่กับโรม่าต่อด้วยฟิออเรนติน่าโดยที่เขาใช้เวลาห้าปีที่อิตาลีในรอบแรกก่อนที่เขาจะย้ายกลับไปอยู่กับเบนฟิก้าอีกครั้งหนึ่งและกลับมาที่อิตาลีอีกครั้งกับซามโดเรียสเวนเขาได้บอกว่าผู้เล่นน่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดหากคุณมีนักเตะที่เก่งจริงๆคุณจำเป็นที่ต้องสร้างระบบสำหรับพวกเขาเพราะว่าถ้าคุณมีนักเตะอย่างฮวนเซบาสเตียนเวลอนและโรเบโตมันชินีอยู่ในทีมการวิ่งไล่ pressing แบบดุดันมันไม่ใช่แนวทางของพวกเขาคุณไม่สามารถคาดหวังให้พวกเขาทำอย่างนั้นได้และถ้าคุณยึดติดกับระบบมากเกินไปคุณจะรับผู้เล่นประเภทนี้ไม่ได้แต่ว่าสองคนนั้นพวกเขาสามารถมอบชัยชนะในเกมฟุตบอลให้กับคุณได้แต่ว่าในช่วงเวลานั้นเอซีมิลานพวกเขานั้นเป็นทีมที่ดีที่สุดในยุโรปหรืออาจจะในโลกนี้ก็ได้ในเวลานั้นพวกเขามีนักเตะชื่อดังมากมายอย่างเช่นสามคนชาวดัชได้แก่ลุดกุลลิตมาโกแวนบาสเทนและก็แฟรงค์ไลการ์ดโดยในช่วงที่ผมย้ายกลับไปคุมทีมเบนฟิก้ารอบที่สองผมมีโอกาสพาเบนฟิก้าเข้าไปเล่นในนัดชิงยูโรเปียนคัพกับพวกเขาแต่มันยากมากๆเพราะว่าเราไม่มีกองหน้าที่จะไปทำลายกองหลังทั้งสี่คนของพวกเขาได้โดยที่ในตอนนั้นครับกองหลังของเอซีมิลานทั้งสี่คนน่ะครับโอ้โหอเล็กซานโดคอสตากูตาฟังโกบาเลซี่เปาโลมาลดินีและก็เมาโลทัสซอติแต่ละคนนี่แบบโอ้โหสุดยอดไม่รู้จะสุดยอดยังไงล่ะครับสเวนก็บอกว่าในตอนนั้นน่ะทั้งเกมพวกเรามีโอกาสทำประตูแค่ครั้งเดียวและพอพวกเราโดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ มันก็เป็นเรื่องยากแล้วที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาตีเสมอให้ได้และหลังจากกลับมาอยู่ที่อิตาลีรอบที่สองครับเขาได้อยู่ที่ลาซามเป็นเวลาห้าปีก่อนที่จะย้ายไปคุมทีมลาซิโอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนน่ะ เริ่มจะรู้จักเขาแหละก่อนที่ในปี สองพัน ครับเขาจะได้รับโทรศัพท์จากเอเจนต์ของเขาเอโทเลสติลซึ่งเขาได้บอกว่าตอนเนี้ยผมอยู่ที่เวมบลีย์นะและทีมชาติอังกฤษก็เพิ่งจะแพ้ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สองพันสอง คาบ้านต่อเยอรมนีเอาเป็นว่า คุณสนใจมาทำงานกับทีมชาติอังกฤษไหมสเวนเขาตกใจครับเขาแทบไม่อยากเชื่อเลยเขาก็ได้ถามกลับไปว่าเฮ้ยคุณล้อผมเล่นใช่ไหมคุณก็รู้ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่เอโทเลสตีลเขาก็ตอบกลับมาครับมันเป็นไปได้เสมอแหละ ก่อนที่อีกสองวันต่อมาสเวนโกรันอิริคสันเขาจะได้รับโทรศัพท์จากอดัมโครซิเออร์และสเวนเขาก็ตอบกลับไปทันทีเลยครับว่าแน่นอนผมจะไปเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่คุณจะสามารถจินตนาการได้มันเป็นงานที่โด่งดังที่สุดในวงการฟุตบอลผมเติบโตมาจากครอบครัวที่ไม่มีแม้แต่ทีวีจะดูผมต้องคอยฟังข่าวฟุตบอลจากทางวิทยุและที่สวีเดนมันก็มีแต่เรื่องราวฟุตบอลอังกฤษและพอผมได้กลายมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพผมก็เริ่มที่จะมีทีวีแล้วและในช่วงสุดสัปดาห์มันก็เป็นช่วงเวลาที่ล้ำค่ามากๆพวกเราไม่มีฟุตบอลอื่นให้ดูนอกจากดิวิชั่นหนึ่งอังกฤษมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ผมนั้นไม่สามารถปฏิเสธการคุมทีมชาติของพวกเขาได้และสเวนโกรันอิริคสันเขาก็คุมทีมชาติอังกฤษจนถึงปี สองพันหก หลังจากนั้นชีวิตของเขาก็พเนจรไปทั่วโลกเลยออกจากทีมชาติอังกฤษก็ไปคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ไปคุมทีมชาติเม็กซิโกต่อด้วยทีมชาติไอวอรี่โคสต์และก็กลับมาคุมทีมเลสเตอร์ในฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ถัดจากนั้นเขาก็ย้ายไปอยู่ที่จีนเป็นเวลาหลายปีเลยครับอยู่กับกวางโจวชางไห่แล้วก็เซินเจิ้นก่อนที่จะย้ายไปคุมทีมชาติฟิลิปปินส์เป็นที่สุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า จนมาถึงล่าสุดเนี่ยแหละครับที่เขาตอบรับเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมตำนานลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเติมเต็มความฝันของเขาว่าครั้งหนึ่งเขาอยากจะมีโอกาสคุมทีมรักของเขาอย่างลิเวอร์พูล เพราะว่าในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้ายและอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งปีผมเป็นลมหลังจากที่ออกไปวิ่งได้เพียงแค่ห้ากิโลก่อนที่ลูกๆของผมจะพาผมไปที่โรงพยาบาลและหลังจากการทดสอบเป็นเวลาสี่ชั่วโมงผมก็ได้รับคำวินิจฉัยว่าผมเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้าย ในตอนแรกมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะยอมรับมันแต่เมื่อคุณยอมรับมันได้แล้วชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปผมช็อกมากเพราะว่าผมนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงและผมก็ฟิตเต็มที่ด้วยแต่โรคนี้มันกลับมาจากไหนก็ไม่รู้ แน่นอนว่าผมรู้สึกแย่มากแต่ผมก็ต้องต่อสู้กับมันและนั่นคือสิ่งที่ผมจะพยายามทำเป็นอย่างน้อย มะเร็งมันไม่สามารถรักษาได้ดังนั้นตอนนี้ผมจึงต้องรับประทานยาเพื่อชะลอการลุกลามแต่มันก็มีการแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆแล้วแต่ไม่ช้าก็เร็วสิ่งนั้นมันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆแต่ผมก็หวังว่ามันจะช้ากว่าที่คาดเอาไว้สักหน่อยก่อนที่ผมนั้นจะไปรับงานที่ฟิลิปปินส์ผมได้ลาออกจากการเป็นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรคาวสตัดในสวีเดนไปเพราะด้วยปัญหาเรื่องของสุขภาพแต่ผมรับไม่ได้กับชีวิตที่ไม่มีฟุตบอลฟุตบอลนั้นมันเป็นเหมือนยาพิษแต่สำหรับผมมันก็คือยาพิษที่ดี การที่ผมนั้นหย่าร้างกับภรรยาของผมเมื่อหลายปีก่อน ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะฟุตบอล ตอนนั้นเธอต้องการให้ผมไปทำงานอื่นในช่วงบั้นปลายชีวิต เพื่อที่จะทำให้พวกเรานั้นมีเวลามากขึ้นในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพื่อที่จะทำให้พวกเรานั้นสามารถใช้ชีวิตได้เป็นไปตามธรรมชาติมากขึ้น แต่ว่าผมกลับนึกภาพตัวเองในทิศทางนั้นไม่ออกเลย และหลังจากนี้ถ้าผมนั้นได้เกิดมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะไม่เปลี่ยนใจที่ผมนั้นได้เลือกฟุตบอลให้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ซึ่งผมก็หวังว่านะครับ ว่าหลังจากคลิปเนี่ย ผมจะไม่ต้องกลับมาพูดถึงชื่อของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ แค่ประโยคที่เขาบอกว่า ผมมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งปีสำหรับผมนะมันก็หดหู่มากพอแล้ว คือต้องบอกว่าผมไม่ได้เชียร์ทีมชาติอังกฤษนะ และผมก็ไม่ได้เชียร์ทุกสโมสรที่เขาเคยคุมทีมมาด้วย และผมก็ไม่ได้ชอบอะไรในตัวของสเวน โกรัน อิริคสันเป็นพิเศษเลย แต่ผมไม่ชอบที่จะเห็นหรือว่าอ่านเรื่องราวอะไรแบบนี้เลยอะตำนานของโลกฟุตบอลในยุคที่พวกเราโตมา เขาเริ่มจะจากเราไปทีละคนสองคนแล้วเนาะ หดหู่นะครับ ผมคงไม่ขอให้เกิดปาฏิหาริย์นะครับ เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามสุดท้ายแล้วอ่ะ ช่วงชีวิตหนึ่งของทุกคน มันก็ต้องถึงเวลาของเขาอยู่ดี ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะขอเนี่ย ผมอยากจะขอให้เขามีช่วงเวลาในช่วงท้ายของชีวิตแบบมีความสุขที่สุด และหวังว่าเมื่อวันสุดท้ายมาถึงอ่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามครับ มันอาจจะเป็นปีนี้ ปีหน้า หรืออาจจะอีกสักห้าปีก็ตาม ผมขอให้เขาไม่ทรมานก็พอ